ครับสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะกับอาจารย์แจ็คค่ะในรายการกินแตกสาแหรกขาดค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาขอรีวิว จะพูดว่าอะไรดีจะเป็นขนมหรือจะเป็นผลไม้หรือจะเป็นอะไรก็ไม่ทราบด้วยเพราะว่าเกิดมาดิฉันเองก็จะเพิ่งเคยกินครั้งนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันแหละดิฉันนะคะเพราะว่าดิฉันเคยได้ยินมาแต่ว่าอันนู้นเชื่อมอันนี้เชื่อมอัน ผลไม้เชื่อมแปลกๆแต่ว่าครั้งนี้เป็นผลไม้ที่แปลกมากแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ฉันได้ยินนะนั่นก็คือผลไม้ที่เรียกว่า ทุเรียนเชื่อมค่ะคุณขาดูสิ ไม่น่าเชื่อว่าเดี๋ยวนี้เขาเอาทุเรียนมาเชื่อมกันแล้วนะคะคุณดูสิหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะคุณขา อันนี้เป็นครั้งแรกของดิฉันเหมือนกันนะคะในการจะชิมทุเรียนเชื่อมนะคะต้องขอบคุณพี่ตู่ด้วยนะคะเป็นผู้ ส่งทุเรียนเชื่อมให้ดิฉันชิมว่ารสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวฉันจะลองชิมให้ดูนะคะเราก็อาจจะเคยกินแต่ผลไม้อย่างอื่นที่เชื่อมเนาะไม่เคยกินทุเรียนครั้งนี้เลยจะเป็นครั้งแรกของดิฉันที่ได้กินทุเรียนเชื่อมนี่มันออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะ ออกมาเป็นตอนๆอย่างนี้ มองอย่างนี้มองไม่ออกเลยว่ามันคือทุเรียนแต่มันคือทุเรียนนะคะคุณขามันคือทุเรียนค่ะคุณ
เนาะ ใช่ ทุเรียน
ทุเรียนนะคะทุเรียนเชื่อมเดี๋ยวจะลองชิมให้ดูนะคะ
ใช่เอามาเชื่อม เป็นไง ไม่หวานมากนะเขาบอก
อร่อย
อร่อยเนาะ
อย่างนี้ค่ะคุณ รสชาติมันเหมือนมัน5 นาทีอ่ะ
มัน5 นาทีเหรอ
แต่มันอร่อยกว่ามัน5 นาที
ใช่ใช่เขาบอกกินเพลินนะเนี่ยแป๊บเดียวเขาบอกกินหมดกระปุกเลยนะเนี่ย
นี่เป็นครั้งแรกนะคะที่ฉันได้เคยกินเนี่ยตั้งแต่เกิดมาเพิ่งได้เคยกินเนี่ยทุ่เรียนเชื่อม
ไม่ใช อันนี้ อันนี้ทุเรียนนะครับเกรดส่งออกจากจันทบุรีนะดูสิ
อร่อยอ่ะ
อันนี้จากร้านคุณตู่นะครับ
อร่อยมาก
อืม
ใครที่สนใจนะคะนู่นดูเบอร์เลยสั่งได้เลยค่ะคุณขา
สั่งได้เลยเนาะ
สั่งได้เลยค่ะคุณขานี่ชิมอีกทีหนึ่งนะคะ
อือหือ องค์ลงเหรอ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับที่คาดผมวันเนี้ย
เหรอ
โอ้ยเออ มาในธีมแม่พุ่มเหรอ
อร่อยมาก
เหรออืมโอเค แม่แม่
เหมือนมัน5 นาทีแต่อร่อยกว่า
แม่พุ่มพวงก็มา
ไม่เคยต้องลองซะ
เหรอ
ทุเรียนเชื่อม
ดูสิ
มาพี่ตู่นะคะของพี่ตู่
ลูกใหญ่ๆพูใหญ่ๆสั่งเลยติดต่อก๋วยเตี๋ยวคุณตู่ก็ได้
สั่งเลย ก๋วยเตี๋ยวคุณตู่ก็ได้นะคะ
นะร้านนี้เขา confirm
อร่อยมาก
อืม อะไรดี
ไปลองกินกันเลย
อะไรดีบุ๋มก็บอกว่าดีตู่ก็บอกว่าดีด้วย
กินต่อไม่รอแล้วนะ
<laughs> อาจินต่อสิอืม โอ้โหโอ้โหเจ้าเข้าเจ้าเข้าเจ้าเข้า
นี่คืออาการแซ่บ
แซ่บใช่ไหม
เวลาแซ่บจะต้องหัวสั่น
เหรอหัวสั่นหัวคอนเนาะ
<laughs>
<laughs> สั่งเลยสั่งเลยแซ่บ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 
แซ่บมาก